ใครพูดนะว่าแบบ NV อะเวลาเต้นอะคือเราไม่มีใครยอมใคร เห็นเพื่อนเต้นแรงต้องเต้นแรงยิ่งกว่าต้อง
ต้องสู้
นี่เวลาอยู่ข้าง
สู้
ใช่
พี่ออนเป็น
เออ เอ็น ไฟว์ อ่ะเขาไม่ได้แข่งกับใครหรอกเพราะแค่แข่งกันเองก็เหนื่อยแล้วจริงแค่เต้นแบบอยู่ข้างๆกันทำไมเต้นแรง
เออ
ไม่ยอมเราไฮดรอลิกจริงสิคะ
ไม่ แต่ว่า พี่โจมาจากไหน
ว่าวันนี้เรายังมีบันไดเลื่อนเลยบันไดเลื่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เราซื้อมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะด้วย
หรอเอาจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่ตรงนั้น
เออจริงๆ จริงๆที่ห้างมันไม่มีตรงนั้น
เฮ้ยเรากินใบอะไรผิดปกติไหม
แต่วันนี้ฉันเห็นเป้นั่งเคี้ยวผักเล่นนะ
อ้าวมันเพลินนะล่ะไม่ได้กินแล้วตาลอย
ก็เรื่องไหนที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
บอกว่า
เมาปะเนี่ยเอาอะไรมาเมาคุณพี่
พี่ไม่ได้เมา
เมาอะไร
อืม
ตา
มันลอย
ตามันลอยเองนอนสองชั่วโมงเอง
เออ
ตาลอยตาม
ตา
เออ
ประสาคนไม่ได้
มันลอย
ใช
นอน
่
เขาสงสัยไงว่าไม่ได้นอนแล้วเอาอะไรมา alert ขนาดนี้
เพราะมันไม่ได้นอนเลยทุก
เพราะไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
คน
ใช่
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 เมาลายเต้นแฟนคลับว่ะโอ้
ไหว
เอ้ยเฮ้ยว่าไม่ได้เขาพลิ้วนะ
โห เขาเขาเต้นได้ทุกเพลงเลย
เออ
แล้วแล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
เต้นไม่ได้สักเพลง
วันนี้ยังเต้นผิดอยู่เลย
เออ
จริงวันนี้จะผิดเยอะมาก
สมัยวัน
เอ้ยตายแล้ว
ใช่
หวา
ก็คือตื่นเต้นไงเราห่างกันไม่ได้ขึ้น
ใช่ไม่ได้ขึ้นเวทีนาน
แล้วมันเป็นครั้งแรกที่เราเปลี่ยน setlist เป็นเก้าเพลง
ใช
ใช่
่
แบบสองแบบ
แล้วเราเราคือแบบเราต้องกักตัวใช่ไหมถึง
เออ
ถึงแบบ อะไร
อะไร
อะ
ไม่มีอะไร
อยู่ดีก็ขำขึ้นมา
แกล้งอะไร
มันจะมีกลุ่มที่ต้องกักตัวจนถึงวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วกว่าจะออกมาได้ก็
ใช่แล้วเราก็เหลือเวลาใช
ใช่
เหลือวันเดียว
่
คือเอาง่ายๆคือเราอ่ะมีเวลาซ้อมแค่สองวัน
เราจะมีเวลาสองวัน
ใช
ใช่
สอ่งวันที่แบบว่าน้อยๆอ่ะ
มีมีวันละแค่สองสามชั่วโมง
ใช
ใช่
เท่านั้น
ใช
ใช่
่
่
แล้วก็ด้วยความหาทำ
ของเธอ
ก็ด้วย
ของใครของใคร
ก็ด้วยความหาทำ ก็เลยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพร
ใช่คือทุกคนคือต้องบอกคือต้องพูดตรงนี้เลยว่าคือเพลง
ส์
First Rabbit อ่ะคนอื่นที่ไม่ใช่เป้นะคะต่อท่าแค่สองวัน
เออสองวัน
แบบวันเดียว
วันเดียวด้วย
พี่แบมก็สู้ชีวิต
แบบเซอร์ไพรส์
แบบคือต่อท่าวันเดียว
แบบสู้ชีวิตมาก
Only Today ร้องสดเซอร์ไพรส์
ใช่ ใช่
เฮ้ยแบบ
เฮ้ย Only Today อ่ะ
แบบจะบอกว่าแบบแบบอึ้งมากตอนที่เข้าไปอ่านไลน์อ่ะเพราะแบบตอนแรกอึ้งช็อกหนึ่งคือมี First Rabbit เพิ่มขึ้นมาแล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวก็ยังดีแบบว่าเอ้ยเรายังไม่ได้ซ้อมยูเมะใช่ไหมเออไม่เป็นไรก็ไปซ้อม
เออ เออ
First Rabbit แทน Only Today ร้องสดอีกแบบเออ เออทำไมไม่เหมือนไม่ได้เข้าคลาสแค่วันเดียวแล้วมีการบ้านเต็มมาหมดเลยอ่ะ
เออ เออ แบบเจอเซอร์ไพรส์เออ
เซอร์ไพ
เหมือนไม่ได้เข้าเป็นเดือน
รส์
ใช่
แต่ Only Today Acoustic อะหนูเป็นวงไหน
เล ย เออใช่
หนูว่าข้ามข้ามข่าวมาบอกแต่ไม่มีใครฟังหนูเลยทุกคนทำหน้า
จ๋าเป็นวงใน
มันจะจริงเหรอ
เฉยเมย
เออแบบ
เออ
คืออะไรอ่ะ
ตอนตอนตอนรอซ้อมอะมีมีพี่ตะวันแล้วก็ฟอนต์นั่งอยู่ด้วยกันแล้วจ๋าแบบว่าเฮ้ยเนี่ย
วันแรกสองวันแรก เออ
Only Today อะเดี๋ยวแบบซัดจังจะเล่นกีตาร์แล้วก็ให้เราร้องสดด้วยแบบฮะ
บ้านะ
ไม่เอามาจากไหน
ไม่ ไม่ไม่มีใครตกใจแบบนี้เลยทุกคนบอกว่าอะไรแล้วก็แบบไม่สนใจอะ
ก็คือไปเอามาจากไหนแบบถ้าแบบถ้ามีครูก็บอกแล้วสิอะไรอย่าง
เออเอามาจากไหน
แล้วก็ปล่อยเบอร์ไป
เงี้ย ก็ปล่อยปล่อยจางแล้วจะแบบซัดจังก็เดินมาว่าพี่ๆเดี๋ยวหนูจะ
มาเออ
เฮ้ยเราแบกกีตาร์กัน
เล่นกีตาร์
แต่
แบบ
อะไรนี่ชัวร์
เราจะไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
เออเพราะว่าแบกกีตาร์มาแล้วพี่ๆลองสดนะคะ
กีตาร์มาแล้ว
ซ้อม
แบบว่า
หนูบอกแล้ว
หนูบอกแล้วพี่ไม่เชื่อหนูเอง
ใช่จากวงใน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่ มันก็เป็นก็ก็เลยมีผิดๆถูกๆบ้างเป็นเสน่ห์ของการเล่นสด
แล้วแล้วเรายังไงคะเสน่ห์เหลือล้นค่ะ
เสน่ห์เราเพราะว่าผิดทุกเพลงเลย
ปิดด้วยพอบล็อกเดียวมา
คือดู
เดียวไม่ไหว
อยู่ไหนดูแฟนแคมอะอะไรมันไม่เท่ากันมันเบี้ยวอะไรคือแบบแบบเอาฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้กว้าง
ฉันก็ยืนศูนย์จุดห้าแล้วนะทำไมมันไม่
เออ มันไม่ได้เบี้ยวแค่แบบบล็อกสองบล็อกทุกครั้งที่เปลี่ยนบล็อกเราจะเบี้ยวไปทางโน้นเบี้ยวไปนี่
ทุกครั้งใช่ ใช่ แบบ
คือเอาจริงว่าตอนซ้อมอะคือเบลอร์มากเพราะว่าจำเลขไม่ได้แล้วอะ
ใช่ตอนซ้อม
ใช่
จะจังไปนอน
เลยมันไม่ได้ซ้อมกับเลขไงตอนแรกใช่
คือคือตอนซ้อมมาเราซ้อมที่ห้อง
เออ
ห้องเล็กใช่ไม่มีเลข
เล็กซึ่งห้องเล็กอะมันมันมันไม่มีเลข
ไม่มีบล็อก
เบอร์
แปะแล้วเราก็เลยแบบซ้อมแบบกากาเอาอะ
แล้วเราก็เอาขวดน้ำมาตั้งเป็น center
ใช่
แล้วเราก็ยังยืนไม่ตรง
แล้วก็แล้วเราก็ยังยืนไม่ตรงขวดน้ำอะเออ แล้วก็ก็เลยแบบใช้การแบบกากะเอา
กาเอา
พอมาบนเวทีบนเวทีมีเลขให้แต่เราไม่รู้เลข
เออ
เราก็เลย
ยืนเลขอะไรวะ
เราก็กะกะเอาเลย
เราก็เลยกะกะเอาเหมือนเดิม
กะกะเอาเลยกะคนละกะกะสองกะอะ
กะของกะแล้ว
กะไม่เท่ากัน
พอมาดูแฟนแคมอะไรไม่เดียว แล้วก็เถียงกันนี่ยืนศูนย์จุดห้านะเออก็ยืนศูนย์จุดห้าเหมือนกันทำไมมันไม่เท่ากัน
ไม่คือแบบเวลาเราเป็นสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมคือมันข้างนึงมันเรียงระยะห่างเท่ากันอะแต่ว่าอีกข้างนึงระยะห่างมันไกลกว่าเดิมแล้วแบบมันก็เลยแบบ
ใช่ ใช่ คือเออ
เออมันก็เออขอนิดนึงข้างแค่นึง
ข้างข้างข้างเนี้ยข้างเนี้ยมันเท่ากันนะในฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เท่ากันในฝั่งนี้แต่สองฝั่งไม่เท่ากัน
เท่ากัน ไม่เหมือนกัน
เป็นงง
คือตอนพูดได้ไหมนะคือตอนแรกอะเราก็เป็นเจ็ดอยู่ธรรมดาแหละ
อืม
แต่สุดท้ายก็มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องสู้
เออ
<laughs> แล้วเราเปลี่ยนเป็นเก้าเพลงให้ได้แล้วก็
อ๋อ
หาทำทำไมอ่ะหาทำทำไมอ่ะเออ
เออใช่ใช่ใช่
หนูยังบ่นอยู่เลยว่าแบบเอ้ยทำไมครั้งนี้แบบเปิดเพิ่มเพลงมาเยอะขนาดนี้อะ
เออ
แบบเราจะไม่หอบแฮกตายกลางเวทีก่อนเหรอ
แฮกดีสามเพลงแรกพี่ก็แฮกแล้วอ่ะ
เหงื่อก็คือแบบผมยง
ใช่ สามสามเพลงแรกคือหันไปมองหน้าเพื่อนโอ้ไม่ไหวไม่
ต้อง
น้ำตาตก
ไหว
ต้องหยิบทิชชู่
จริง
เลยแบบ
เออจริง
จริง
ถ้าเป็นของเก่าคือแบบครึ่งหนึ่งอ่ะถึงจะมีเหงื่ออันนี้คือสามเพลงแรกคือเหงื่อแบบโอ้โห
เออ ใช่
หน้ามืด
ใช่
ไม่เพราะว่าเราแข่งกันเต้นด้วย
ใช่
เอาเราแข่งกันเต้นแรงเหรอ
คือหันไปมองเพื่อนข้างๆโอ้โหมาอย่างแรงไม่ยอมไม่ยอม
ใช่
เออ
มันเป็นธรรมชาตินี่ใครพูดนะว่าแบบ
ใช่
NV อะเวลาเต้นอะคือเราไม่มีใครยอมใครเราเห็นเพื่อนเต้นแรงต้องเต้นแรงยิ่งกว่าต้อง
ต้องสู้
นี่เวลาอยู่ข้างพี่
สู้
ใช่
ออนเป็น
เฮ้ยเผยออกมาแล้วเออ
เดี๋ยวก่อน พรพรสู้ได้เหรอ
ไม่ได้สู้พี่ออนไม่ได้ยอมแพ้
สู้ได้สู้ได้ตลอดหนูเห็นแน่นอนอะ
เออ
สู้แบบสู้ชีวิต
เธอสู้ได้ใช่สู้ชีวิต
สู้ชีวิตมากวงเราเป็นวงสู้ชีวิต
เรากำลังสู้ชีวิตอยู่เออ
เออ
แล้วก็จะคุยกับเพื่อนข้างๆเออ
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
ใช่
สู้กับแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออ
คือคือฉันก็ไปแบบอ่านแบบเจอคอมเมนต์แฟนคลับว่าแบบว่าเออ เอ็น ไฟว์ อ่ะเขาไม่ได้แข่งกับใครหรอกเพราะแค่แข่งกันเองก็เหนื่อยแล้วจริงแค่เต้นแบบอยู่ข้างๆกันทำไมเต้นแหลก
เออ
ไม่ยอมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่คือพอมันพอมีคนหนึ่งเต้นแรงใช่ไหม ถ้าเขาเต้นแรงคนเดียวใน stage อะเขาจะดู
เออ
โดดออกไปมากเกิน
ใช่
อ๋อ
ไป
เราจะไม่ทิ้งให้เขาโดดคนเดียว
อุ้ยตายแล้ว
เราจะไม่ดีเขาเดียวดาย
เราจะไม่ทิ้งให้เขาโดดเด่นอยู่คนเดียว
อ๋อ ไม่คือความกลมเกลียวของเรา
เออก็คือบางคนเขาก็เออแบบว่ามันเต้นไม่เท่ากันอะไร
อืม
อ๋อ
ใดๆเงี้ยมันเต้นแรงเกินเพื่อนไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือ
ใช่
ว่าเพิ่มง่ายกว่าลดว่างั้น
อืมใช่เพิ่มง่ายกว่ารถ
เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ใช่
ตอนนี้ เอ็น ไฟว์ เต้นเบาไม่ค่อยเป็นแล้วนะ นอกจากคือยงไม่ไหวจริง
เต้นเบาไม่เป็นไม่เท่าไหร่อืมชอบเพิ่มท่า
ชอบ add ท่าเพิ
ช่อบ
ม
add ท่าเพิ่ม
ชอบ add on
หนู
เออ
เครียดมากคือเมื่อคืนที่หนูนอนไม่หลับส่วนหนึ่งคือหนูนอนคิดว่าหนูจะทำยังไงดีหนูจะโพสท่าอะไรดี หนูจะแนะนำตัวอะไรดี
เครียดมาก
เออ
จริงๆเมื่อคืนฉันก็นอนไม่หลับเพราะว่าแบบว่าอย่างดีอ่ะเนี่ยอืมมีนัดท่า pose จากจากปกติแบบ pose จะเป็นแบบ pose ฟรีสไตล์แบบเออก็ไม่เป็นไรแบบหน้างานเราก็แบบตาม
เออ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 
feel ตอนซ้อมมีนัดท่า
ไม่ได้
pose แล้วทำผิดทุกรอบไงนัดท่า
หลายเพลงนะ
เออ
เนี่ยทำผิดทุกรอบเลยแบบจะหันถูกทางไหมวะอืมซ้ายขวายิ่งไม่ค่อยถนัด เครียด
แยกสาขาไม่ออก
ไม่ใช่เขาไม่ได้หรอ
เครียด ฉันแยกซ้ายขวาไม่ซ้ายขวา
ซ้ายขวาเนี่ยมันซ้ายขวาเดี๋ยวมันจะเออเออ
เออ
ๆเขาบอกเอ็ม
เรื่องกันซีนเราจริงจังเฮ้ยไม่ได้กันซีน
ใช่เราไม่ได้กันคือเวลาเพื่อนเอ่อถึงซีนเพื่อนเราไม่เคยกันซีน
ใครกันซีนอ่ะ
ไม่ใช่กัน
เพื่อน
ใช่เราให้
ซีนเพื่อนแต่เรา
แค่ทำให้เด่นกว่าเดิม
ซีน
เราแค่คิดว่าแบบเราจะทำไงให้โดดเด่น
ใช่
เราไม่ได้กันซีนเพื่อน
ใช่ดูจากซีนพี่ตาหวานได้เราไม่ได้กัน
เอ
เออ
เลย
อ
เออ ซีนพี่เอง
เรา support
ดูจากซีน ดูจากซีนตาหวานวันนี้
เรานี่แบบสนับสนุน เต็มที่
You be the best supporter
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
เออ
คือพี่หวานจะไม่ทำแล้วอะตอนแรกอะ
ใช่แต่เราทุกคน support
ใช่ทำพี่ไม่ได้ต้องทำนะ
ทำเลยเออตาหวานแบบเดี๋ยวดูเวทีก่อนถ้าเวทีเล็กเดี๋ยวจะไม่ทำไม่เป็นไรเวทีเล็กเดี๋ยวขยายให้เดี๋ยวข้างหลังขยายให้เลยใช่
ขยายบล็อกขยายบล็อกเลย
เออขยันบอกไป
แบบเดี๋ยวจะแบบจะเตะโดนเพื่อนไม่โดนไม่โดน
ไม่เอา
เดี๋ยวหลบให้ไปดูเวทีได้
ไม่เป็นไร
ใช่เดี๋ยวหลบ
เออ
เออ
ให้เออจริง
มีแค่บันไดเลื่อนที่เอา NV ลงเอ็น
ใช่
ไฟว์ เลยลงลงจากบันไดเลื่อน
ใช่
ถ้าไม่งั้นเขาเราไม่เล่าละถ้าสมมติว่าเราลงมาแล้วเพลงจบก่อนอะ
ก็ใช่จริงๆจริงๆคือจะลงมาไม่ทันแล้วถ้าไม่เดินอ่ะ
เออเอ่อ
ใช
แล้วก็จริงๆเราก็คุยกับทีมงานไว้ว่าเอ้ยถ้าเราลงมาแล้วเพลงมันจบก่อนอ่ะเปิดเพลงวนนะคะเปิดโอเวอร์เจอร์วนไปจนกว่าจะจบ
โอ้ย
จะจบ จนกว่าเราจะ standby
ใช่แล้วก็จริงๆแบบจะลงมาตั้งแต่ชั้นห้า
โอ้โห พี่ขึ้นไปคนเดียวนะพี่ขึ้นไปคนเดียว
ไกลมาก
เราเราแสดงชั้นไหนนะชั้นหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห
ใช่เราจะลงมาตั้งแต่ชั้นห้า
เออแบบโหนสลิงลงมา
ใช่แบบแฟนคลับจะได้ตื่นเต้นแบบเว้ย
อยู่ไหนหาไม่เจอ
อยู่ไหน
โอเวอร์เจอร์ขึ้นแต่ว่า member หาย
มันอยู่ไหนวะเออ
แคนวูแมนอีกโห เออ
ถ้าแบบเดินลงมาแล้วเอ้ยจังหวะเพลงกับจังหวะเรามันไม่เป๊ะเดินขึ้นไปใหม่
ใหม่ถอยหลัง
หมายถึงเดินย้อนขึ้นไปใหม่แล้วก็แล้วก็
ชั้นห้าใหม่
แล้วก็โพสลงมาใหม่
เออ
ไม่ไหว
แฟนคลับก็ดูไปนั่นแหละมาดูไปดูมาครึ่งชั่วโมงก็ดูไป ดูหนูโหนลงมาค่ะคุณพี่
ใช่
เอาชอบเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เขาชอบเห็นเขาชอบอะไรแบบ
ชอบความแปลก
ดู
นี้เออ
ใหม่
ดูหน้าจ๋าชอบสุไผ่ไม่ใช่หรอ
ก็แบบชอบคาดหวังอ่ะ
เออใช่เขาชอบคาดหวังอะไรแบบเนี้ยก็เลยก็เลยต้องทำให้
จัดให้
เออเราก็เลยต้องทำให้
ไม่ปฏิเสธเลยนะเออก็ทำให้
เออ ก็เลยต้องทำให้รอไฮดรอลิกเลยครับอุ๊ย
เฮ้ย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 
ถ้ามีจริงก็
หรือเราไฮดรอลิกกันเองไหม
พี่ เออคุณพี่ก็พูดมีเหตุผลนะคะเนี่ย
แบบตัวเองขาตัวเอง
หืม
แบบใช้ขาอุ้ยเสียงแหบ
ไฮดรอลิกจริงสิ
เออเสียงแหบเหมือนกัน
อ๋อ ทำไมเสียงแหบแล้วอ่ะ
เราไฮดรอลิกจริงสิคะ
พี่จองมาจากไหน
ก็วันนี้เรายังมีบันไดเลื่อนเลยบันไดเลื่อนเราเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เราซื้อมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะด้วย
หรอ
เฮ้ย
เออจริงๆ
เอาจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่ตรงนั้น
จริงๆที่ห้างมันไม่มีตรงนั้น
ใช
อ๋อโอ้โห่
แต่เพราะว่า
โอ้โหเขาลงทุนอ่ะ
จริงอะบันไดเลื่อนมันอยู่ข้างหลังอะไรจะสร้างใหม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช
ใช
อ๋
่
่
ออุ้ย
เพราะว่าเราไปตั้งเวทีตรงนั้น
อ่ะฮะ
ก็เลยต้องมีบันไดเลื่อนตรงนั้นเพื่อที่แบบให้เราลงมาเว้ย
เขาเพิ่งสร้างเสร็จเลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับที่เขาสร้างเสาใช่ไหมเราก็เลยสร้างบันไดเลื่อน
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
คุณทุกคนเป็นอย่างนี้นะเรา
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ลงทุนนะเนี่ย
ใช
แบบเออเราก็
่
หน้าตายเหมือนกันเนาะ
ใช่
เราก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
เราก็หน้าตาย
ไม่มีใครห้ามใครโอ้แต่เขาขึ้นป้ายเรายิ่งใหญ่มากเลยนะพี่
เออ
ใช่คือ
หนูเห็นป้ายใหญ่มาก
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
คือแบบ
ใช่ขอบคุณมากอุ้ย
ป้ายแบบ
โอ๊ยมีป้ายแบบเรียงแบบ เป็นแบบเหมือนหาเสียงอ่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าภาพตัดต่อหรือว่า
แบบเยอะมาก
โอ้พี่ก็คิดว่ามาต่อ
จนครูเขาส่งเข้ามาในกลุ่มอะหนูถึงเอ้า
ใช่
ของจริง
นี่ภาพจริงเหรอ
ใช่
ของจริงค่ะวันนี้เมมกินอะไรมาครับเนี่ยแหนมเนืองแหนมเนืองดอน
เออ แหนมเนือง
แหนมเนืองอุดม
แหนมเนืองเขาใส่อะไรมาแน่
อืมไม่รู้แหละ
ผักหรือเปล่าเรากินผักเยอะมาก
ๆเฮ้ยเรากินใบอะไรผิดปกติไหม
เออ เอ้ย
แต่วันนี้ฉันเห็นเป้นั่งเคี้ยวผักเล่นนะ
อ้าวมันเพลินหรือเปล่าไม่ได้กินแล้วตาลอย
เย้ เย้ ลอย
แย่มาก
เย่มากอ่ะ
เพลินไงกินแล้วเรา เคี้ยวไปนะ
คือตลาดไม่ไหวแล้วเราแบบเฮ้ย แล้วมันก็เอาแล้วพลังใบไปเคี้ยวใบเนาะ
เคี่ยวไป
หนูไม่ได้พูดนะ หนูแค่ บรรยายเฉย
แหนมหนึ่งไปแฉกค่ะโอ้ย
เฮ้ยเราใบแจกอยู่นะ
ใบ มาใบอะไรอ่ะ
ไม่
ใบผักสลัดที่เป็นแบบแฉกๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่คือฉันน่ะอาจจะติดภาพเออเหมือนแบบเนยไม่กินผักใช่ไหม
เออ
นี่ก็แบบเออก็คิดว่าเออหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยก็เลยไม่รู้ว่าเป้ก็กินผักแบบชอบกิน
เออ
คือ
ผักอ่ะ
คือปกติก็ไม่เคยกินแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะต้องเล่าว่าแหนมเนืองเนี่ยแป้งมันติดกัน
เออ
คือแป้งหมดไวมากวันนี้
มันยากที่จะกิน
คือเขาเขาให้แผ่นแป้งมาเยอะมาก
ใช่
และมันติดกันหมดเลย จะเอาทีละแผ่นเนี่ยมันลอกไม่ได้ คือก็จะลอกได้มาทีละแบบสองสามสี่แผ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแยกอีกไม่ได้ก็เลยต้องกินมันทั้งอย่างนั้นแล้วพอมันเยอะอะแบบมันไม่ได้มันเหนียวมันเหนียวแล้วก็เลยเอาเอาผักมากินหน่อยนึง
เนี่ย อ๋อแก้ขัดไปก่อน
ใช่ เอา
ไม่มีอะไรกินแล้วกินแก้ผักแก้ขัด
ไม่งั้นมันจะเคี้ยวแต่แป้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่งั้นแบบโอ้โหแป้งเหนียวเลยโอ้โห
เราต้องแช่น้ำ
คือจริงเขาก็หวังดีที่แช่น้ำมาให้อะเนาะแต่มัน
ใช่ ใช่
อืม
คุณพี่แช่ติดกันอะเออ
ใช่
แล้วแช่ทีเราเยอะๆ
ระวางทับกันอะเออ
คือคือมันเยอะจนแบบคือจนแป้งมันดูดน้ำไปหายมันไปหมดแล้วคือเราก็เทน้ำเพิ่มแล้ว
เออ
ขนาดขนมจีนยังติดกันเป็นก้อน
เออ ใช่ขนมจีนก็คือเขาให้มาก้อนเท่านี้แบบเอาส้อมจิ้มไปก็คือได้ก้อนเท่านี้ กินไง
ก็คือแบ่งใส่แหนมเนืองไม่ได้ต้องกินเลย
ใช่ ใช่
ทำก่อน
งับอย่างนี้เลย
ใช่เออแช่แป้งไม่เป็นไม่ใช่เขาแช่มาให้แล้ว
เขาใช่ เขาแบบ service ให้เลย
เขาหวังดีแต่ว่า
ใช่ เขาแช่มาให้แล้วจริง
อ้าวงั้นเราบอกลาพร้อมกันเลย
บอกลาพร้อมกัน
ๆเออโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Good night.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย บาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.